เนี่ยครับ ที่ลักษณะของกิ่งข้างนะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ
อือฮึ อันนี้
คือกิ่งข้าง
มากันเป็นพึบเลย
ใช่แล้วอย่างที่บอกว่าเวลาเราแต่งกิ่งข้างเนี่ย
ต้องดึงใช่ไหม
ถ้าเราไม่ไม่ช่วยดึงหรือไม่แต่งตั้งแต่เล็ก ๆ เห็นไหมครับ
อืม
มันจะตั้งแข่งประธานในลักษณะแบบนี้
อืม
อ่ะ แล้วตั้งมีผลยังไง อย่างที่บอกคือซ้ายก็บีบขวาก็บีบเห็นไหมครับ ตรงนี้มันพยายามจะหมุนนะ
อืม
พยายามจะหมุนตั้งแต่ฉับนี้แล้ว เขาหมุนไม่ได้ หมุนมาก็ติดตรงนี้ครับ แต่แต่ลองกลับกันถ้าเราตรงนี้เปิดใช่ไหมครับ
อา
ตรงนี้ก็เปิด
ค่ะ
ตรงนี้เขาจะหมุนอิสระเลย
อืม
ซ้ายขวาหน้าหลังแล้วตรงนี้เห็นสังเกตไหมพอตรงนี้ดันตรงนี้ก็ดันชั้นสอง
อืม
ดันชั้นสาม
อืม
ดันชั้นสี่ถามว่ากิ่งแล้วกิ่งตั้งแบบนี้ทำลูกได้ไหมครับ <laughs> เนี่ยถ้าเราไม่จัดถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะ
อืม
อันเนี้ยเกินสี่ห้าองศาไม่มีสิทธิ์อ่ะเขาเรียกว่าน้อยกว่าสี่ห้าองศา ไม่มีสิทธิ์ทำลูกเลย พวกเนี้ยชุดเนี้ยไม่มีสิทธิ์ทำลูกเลย
อืม
คราวนี้บางคนไปรอจนโตแล้วค่อยไปแต่ง อ่าอย่างหลายๆส่วนเนาะอย่างอย่างยกเป็นตัวอย่างอย่างของอย่างสองสวนคุณจันทร์อย่างเงี้ย
อืม
มันจะตั้งอย่างเงี้ยหลายต้นเลย
ค่ะ
อ่าสุดสรุปสุดท้ายคือสูงมาก แต่ก็ทำลูกไม่ได้ คือกิ่งทำลูกก็ได้น้อย
อืม ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วที่สำคัญเห็นไหมเวลาเราถ้าเป็นกิ่งที่เป็นแบบแบบเนี้ย น้ำจะไม่ค่อยขัง
อืม
น้ำจะไม่ค่อยขังตรงตรงร่อง
ค่ะ
แต่อันเนี้ยโตขึ้นนี่ทั้งนั้นครับ น้ำลงร่องเนี่ยแหละ
แอ่งเลย
เป็นแอ่งเลยครับ ยิ่งถ้ามีเชื้อปุ๊บ ส่วนใหญ่ ถ้าถ้าพาไปดูสวนรุ่นโบราณที่ทางตราดเนี่ยเขาจะมาวนกับสารวนปัญหาตรงเนี้ย
อืม
ปีหนึ่งเนี่ยทุกปีจะต้องมาคอยทุกต้นทั้งสวนนะ
อ๋อ
ต้องมาคอยเวลานึกสภาพเนาะมันจะเป็นแอ่งเลยยิ่งโตมันจะยิ่งเป็นร่องเลยครับ
อือฮึ
มันเป็นร่องเลย เพราะนั้นตรงเนี้ยกิ่งข้างถ้าเราไม่จัดมันก็จะเป็นทรงแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วบางคนก็ไปไว้กิ่งอย่างเงี้ย อืม เวลาโตขึ้นนะเขาไม่ได้ไว้กิ่งหลักเขาก็จะมาไว้กิ่งอย่างเงี้ย กิ่งมันก็จะเล็กมาก แทนที่ถ้าเราตัดตรงนี้เนาะเราตัดกิ่งแขนงแล้วเราเลี้ยงกิ่งเนี้ยเห็นไหม
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องกิ่งเยอะเลย คือบางคนอาจจะเน้นปริมาณกิ่งเยอะ แต่ว่าเนี่ยเปรียบเทียบนะ ถ้ากิ่งอย่างเงี้ยโตขึ้นเราอาจจะไว้สองสามลูก
อืม
แต่ถ้ากิ่งหลักเราไว้ห้าลูกได้สิบลูกได้ แล้วก็ดูแลง่าย โยงง่าย
อืม
แต่ถ้ากิ่งแขนงเยอะๆแบบเนี้ยเนี่ยมันไขว้กันหมดครับ เวลาโตขึ้นนะ
อืม
มันก็ไขว้กันไปไขว้กันมา ถ้าถ้าไม่ได้แต่งนะ ถ้าไม่ได้แต่งมันจะไขว้กันไปไขว้กันมา เนี่ยก็เหมือนกัน อันเนี้ยถ้าเราไม่ได้จัดทรงเห็นไหมมันแตก แทนที่จะไปทางเดียวแบบเนี้ย ถ้าไปทางเดียวเห็นไหมครับ มันใหญ่เสมอ
ค่ะ
ใหญ่เสมออย่างนี้เลย เนี่ย อันนี้ก็ถ้าเป็นผมก็แต่งแต่งสักนิดนึงแล้วก็ดึงเอาได้ครับ อันนี้ดึงช่วยเขานิดนึง อันนี้ก็เหมือนกันแต่งแล้วก็ดึงช่วยนิดนึง
อ๋อ
ส่วนที่หัวแตกเนี่ยต้องรีบจัดการ คือไปหลายทางอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ
ค่ะ
ต้องต้องเคลียร์ตรงนี้เลย อย่างเนี้ย อันนี้เราอาจจะอาจจะเลือกเอากิ่งสวยๆเนี่ยกิ่งเดียวพอ
อืม
เนี่ย ไม่งั้นตรงนี้มันจะไม่ไปครับ
อืม
มันจะไม่ไปเลย เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็ง่าย อันนี้เล็มนิดนึง เดี๋ยวถ้าตรงนี้ลงตรงนี้เขาก็จะกางเอง เพราะพอยอดเริ่มมาละ
อืม
แต่ถ้าไม่จัดเนี่ยทรงจะเป็นอย่างนี้หมดเลย คือ คือเป็นผมผมเสียดาย <laughs> จริงๆ
<chuckles>
ถ้าไม่ฝนฝนไม่ตกเนี่ยอยากแต่งให้เลยครับ อยากอยากอยากเคลียร์ให้เลย
ค่ะ
อันนี้เขาเลี้ยงอะไร
เขาสละอะค่ะ
ที่แม่ที่มันซุ่มๆอ่ะ
ซุ้ม ๆ ซุ้ม ๆ ก็เป็นสละอะค่ะ
อืม
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะถ้าเป็นกิ่งข้าง
อันนี้ค่ะ อันนี้ ทำตลาดไทยค่ะ
ก็เลยบอกว่าถ้าไม่มีประสบการณ์กิ่งกระโดงก็ได้นะครับ คือ คือถ้ามีต้องคอยแต่งครับ แต่งไปสักระยะหนึ่งจนเขาหมุน ถ้าเขาหมุนเรียบร้อยแล้วก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
อืม
มันจะมา มา มาใช้เวลาหน่อยคือช่วงฉัดแรก ฉัดหนึ่งฉัดสอง
อืม
บางที่ฉัดหนึ่งจะไม่หมุนอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ฉัดสอง จริงๆตรงนี้ต้องหมุนแล้ว ต้องหมุนตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับ ถ้า ถ้าไม่มีอะไรบีบนะ
อืม อืม
และส่วนใหญ่ที่ตั้งๆเนี่ยมันเกิดจากการบำรุงด้วย บางส่วน บางส่วนเขาก็กิ่งข้างเหมือนกัน แต่ทำไมเขากางดี เพราะว่า เขาบำรุงตั้งแต่แรก ยอดมันหนักมันก็จะกางตั้งแต่แรก แต่ช่วงแรกๆอย่างที่บอกคือถ้าเราใส่ปุ๋ยไม่ถึงบำรุงไม่ถึงมันตั้งอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ
มันไม่มีอะไรโน้มเขาอะ
อืม ยอดเบา
นะครับ มันเบา
อ๋อ
บางส่วนเนี้ยกิ่งข้างเหมือนกันแต่กางดีมาก ก็เพราะว่าเขาหนักเขาบำรุงดีตั้งแต่แรกนะครับ
อืม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวปรับได้ครับ แต่ตรงนี้ต้องรีบทำ รออีก โอ้โห ถ้าไปรอแล้งหน้านี่ไม่ทันครับ
อืม
ถ้ารอแล้งหน้าเนี่ย ฉัดนี้จะเสียหมดเลยฉัดนี้จะไม่ได้กิ่งเลย
ค่อยๆโยงค่อย ๆ โยง
อืม ดึงแล้วก็เล็มเอาครับ
อืม
ถ้าเล็มตรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะเราไม่ได้ตัดกิ่งหลัก
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเราเราเราแค่เล็มตรงนี้ได้อยู่นะ ถ้าถ้าแล้งสักสองวันเนี้ยครับ เราเราโน้ม เราโน้มตรงนี้แล้วเราก็แต่งตรงเนี้ย แล้วก็ปักไว้เลย
อืม
พอปักไว้ปุ๊บ เดี๋ยวอีกสักเดือนครึ่งหรือสองเดือนผมเวียนมา เดี๋ยวจะสังเกตตรงนี้จะสวยเลย
อืม
เขาเขาเขาจะกางเพราะเนี่ยเขากำลังยืดเห็นไหมครับ
อืม
เนี่ยชุดนี้กำลังยืด แล้วเขาก็จะกางดี
ค่ะ
อืม เขาก็จะโน้มหนักดี
อืม
แต่อันนี้ก็ปลื้มแล้ว โอ้ จากที่ว่ามันเหลืองๆนะ
ยอดอ้วนมาก
โอ้ เนี่ยมันเริ่มเริ่มเนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย แทงเป็นหางกระรอกเงี้ยใช้ได้ เนี่ยสัญญาณมาดีกว่า กว่าครั้งก่อนมาก
อืม
เนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นฝักดาบเป็นคู่ๆแบบนี้มาเลย
อืม
เนี่ยทรงแบบ ทรงแบบนี้มีหลายต้น <laughs> ลอง ลองทำดูครับ
อืม เยอะเลยแหละ
จริงๆถ้ามีคนงานคนดูแลเนี่ยเรามาแนะนำให้เขาได้ เขาเวลาว่างเขาก็จะได้ทยอยทำ
ค่ะ ใช่ ๆเดี๋ยวไม่มีคนดูแล
เพราะบางทีคุณน้องก็ไม่ไม่มีเวลาทำเนาะอืม
ให้อาจารย์กับพี่พีมาแนะนำให้หน่อย
อืม แต่ถ้าแนะนำไว้เขาทำทยอยทำอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเขามารดน้ำมาใส่ปุ๋ยเขาเห็นก็ติดมาด้วยนิดนึง
อืม
เขาก็เล็มให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่ค่ะ
ประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องการแต่งกิ่งข้างนะครับ